ถ้าคุณเคยได้ยินเสียงเคาะในคืนที่ไม่มีลม ถ้าคุณเคยฝันถึงใครบางคนที่ไม่เคยพบ และถ้าคุณเคยรู้สึกว่ากำลังถูกเฝ้ามองโดยที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น วันนี้ผมขอชวนทุกคนเข้าสู่โลกของความลับที่ไม่ควรถูกเปิด กับตำนานสุดสะพรึงที่ชื่อว่า ผีเฒ่าบ้านทุ่งโลง วิญญาณเฝ้าความลับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าผีผีที่ผ่านหูแล้วลืม แต่มันคือนิยายผีไทยที่หยั่งรากในวัฒนธรรม ความเชื่อ และความกลัวที่ฝังแน่นในใจคน เราจะพาคุณไปพบกับเมษา นักวิจัยสาวที่เข้าไปในหมู่บ้านที่ชื่อว่า บ้านทุ่งโลง เพื่อเก็บข้อมูลตำนานพื้นบ้าน แต่กลับเจอเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครบันทึกไว้ เสียงเคาะจากโลงไม้แดงกลางโบสถ์ร้าง วิญญาณที่ไม่เคยจากไป และคำสาบานที่ไม่มีวันถูกลืม และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผู้ที่นั่งข้างๆผมคือเพื่อนซี้ที่เป็นสายหลอนตัวจริง เธอคือ
พลอยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้ขนหัวลุกจริง ๆ นะนาที พูดแค่เกริ่น ฉันก็เริ่มรู้สึกหนาวๆในต้นคอแล้วอะ
เห็นไหมล่ะ แค่ชื่อหมู่บ้านทุ่งโลง ก็พอจะเดาได้แล้วว่าไม่ปกติแน่นอน เอาละพลอย ถ้าให้พูดแบบไม่สปอยแรง เธอชอบอะไรมากที่สุดในเรื่องนี้
โอ้ยยากมาก แต่ถ้าให้เลือกจริงๆ พลอยชอบความเงียบในเรื่องมากนะ ไม่ใช่เงียบแบบไม่มีเสียงนะ แต่เงียบแบบที่เหมือนทุกสิ่งกำลังจ้องเราอยู่ เหมือนว่าแม้แต่ต้นไม้ก็รู้เรื่องในอดีต มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกก้าวของเมษา มันไม่ใช่แค่เดินธรรมดาแต่เหมือนเหยียบลงไปบนคำสาบานที่ยังจางหายเลยอะ
นั่นแหละสุดยอดมาก คือพลอยพูดแล้วผมขนลุกตามเลยเพราะว่าสิ่งที่ผีเฒ่าหรือหลวงพ่อบุญลือท่านเฝ้าอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่โลง แต่มันคือความจริงบางอย่างที่ทั้งหมู่บ้านอยากลืม แต่ก็ลืมไม่ได้
แล้วเมษาเนี่ยไม่ใช่คนขี้กลัวนะ แต่สิ่งที่ทำให้เธอเริ่มสั่นเนี่ยมันไม่ใช่ตอนเห็นผีครั้งแรกด้วยซ้ำแต่มันคือการเริ่มรู้ว่า เธอเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อน
ใช่เลยพลอย ตอนนั้นคือจุดเปลี่ยนแบบเงียบๆเลยนะ คือไม่ต้องให้ผีโผล่ ไม่ต้องมีเลือด แต่จู่ๆคนอ่านอย่างเราก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ หรือเมษาจะเกี่ยวข้องจริงๆ แล้วความรู้สึกแบบนั้นมันหลอกหลอนกว่า jump scare อีก
แล้วบรรยากาศก็ทำได้ดีมากๆ บ้านไม้ยกพื้น เสียงแมลง เสียงนกกลางคืน แล้วฉากที่มีเสียงเคาะจากใต้พื้น ขอบอกว่าอ่านไปพลอยเอาขาเหยียบพื้นไม่ได้เลย ต้องนั่งบนโซฟาแล้วดึงผ้ามาห่มทั้งตัว ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉากนั้นเป็นตำนานไปเลยนะ แล้วที่พลอยบอกเรื่อง ความเงียบที่พูดได้ผมว่ามันเจ๋งมาก เพราะว่ามันเหมือนเรากำลังฟังเสียงจากอดีต เสียงของคนที่ไม่มีปากจะพูด แต่ก็ยังส่งเสียงผ่านทุกอย่างรอบตัวด้วย
พูดถึงเสียง ทำไมรู้สึกว่าเสียงในเรื่องนี้มีตัวตนมากกว่าผีอีกนะ อย่างตอนที่เมษาได้ยินเสียงกระซิบว่า พวกมันโกหก อุ้ย พูดแล้วก็ยังขนลุกเลย
เพราะนั่นแหละคือหมัดเด็ด ผีเฒ่าไม่ได้แค่หลอก แต่เขากำลังสื่อสารอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เพื่อให้คนกลัว แต่เพื่อเตือน เพื่อเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด
และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้อาจไม่ใช่ผีด้วยซ้ำนะ แต่มันคือความลับของคนเป็นต่างหาก ความลับที่ฆ่าคนได้ ความลับที่ทำให้คนหายไปทั้งที่ไม่มีงานศพ
นั่นแหละคือแก่นของเรื่องเลยแล้วพลอยจำได้ไหมว่าทำไมโลงไม้แดงถึงต้องถูกเก็บไว้กลางโบสถ์ร้างแบบนั้น
อือหือจำได้สิ เพราะมันไม่ใช่แค่โลงธรรมดา แต่มันคือเครื่องเตือนความผิดของหมู่บ้าน ถ้าใครทำผิดคำสาบาน โลงนั้นจะส่งเสียงเตือนเอง เหมือนมันมีชีวิต
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เสียงนะ มีบางคืนที่ฝาโลงเปิดออกเองด้วยไง
โอ้ยอย่าพูดเด้อจะนอนไม่หลับ แต่ในความกลัวนั้นก็แฝงความเศร้าด้วยนะ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าผีเฒ่าอ่ะไม่ได้อยากทำร้ายใครเลย แค่อยากให้คนพูดความจริงออกมาเท่านั้นเอง
ใช่เลย แล้วตอนจบนั้นผมไม่อยากสปอยแต่ขอบอกว่ามันไม่ได้จบอย่างที่คุณคาด เพราะคนที่ควรจะไปแล้วกลับยังอยู่ และอาจกำลังฟังเราอยู่ตอนนี้ด้วยก็ได้นะครับ <laughs>
หยุดเลยอย่าเดี๋ยวแฟนคลับรายการวิ่งหนีกันหมด <laughs> แต่ถ้าใครชอบเรื่องที่มีความลึกไม่ใช่แค่ผีหลอก แต่มีปริศนา ปมซ่อน และบรรยากาศไทยๆแท้แบบขนลุกในทุกย่อหน้า ต้องเรื่องนี้เลย ผีเฒ่าบ้านทุ่งโลง วิญญาณเฝ้าความลับ
และถ้าใครอยากฟังฉบับเต็มของเรื่องนี้แบบครบทุกฉาก เสียงทุกบรรยากาศ ความหลอนทุกคำพูด อย่าลืมกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับ
และที่สำคัญไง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 กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าสุดสยองที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันทุกสัปดาห์ค่ะ
คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ถ้าได้ยินเสียงเคาะ อย่าตอบกลับนะ
หรือถ้าจะตอบก็อย่าลืมถามว่า ใช่เสียงของผีเฒ่าหรือเปล่า
ลาก่อนคืนนี้ฝันดี